นี่แหละนะครับ เวลาคันนี้กี่โมงแล้วหกโมงแล้วนะครับ สอนลูกชายทำการบ้านแล้วเนี่ย หลังจาก ลูกชายไป บ้านหลานไปหาเพื่อนที่วัดอ่ะ ฟังนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะ อ่านให้ฟัง เรื่องย่อกระเช้าสีดา นี่คุณครูเขาปิดมาผิดหรือเปล่าเนี่ย เขาต้องเอาเรื่องย่อเนี่ยมาไว้ก่อน หนูจะต้องรู้เรื่องทั้งหมดก่อน ค่อยจะตอบคำถามได้ จริงไหมครับ อ่า อ่ะ ลองอ่านดิครับ อ่านเองก่อนที่อ่ะ อ่านเอง
อืมพ่อจะเล่าให้ฟังไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่านก่อน อ่านก่อน
เอ้า
อ่าอ่าน อ่าน อ่านแป๊บเดียว
มันเยอะขนาดกลุ่มนี้มีนิสัยชอบ
รู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงดื่มน้ำก่อน
เล่นสนุก
ดื่มให้มากก่อน จะได้มีเรี่ยวมีแรง ไม่มีพลังชีวิตเลย โอ้ ตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้วของวันศุกร์ที่ สิบแปด เรื่องย่อกระเช้าสีดา พลายไม้กับพลายน้ำเป็นภูตตัวเล็กๆ รู้จักไม่พูดคืออะไร
ภูตคือวิญคือ
ผี อ่า
วิญญาณเท
ซึ่งปกติคนธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้ แต่ถ้าต้องการแสดงตนให้เห็น ให้ใครเห็นก็จะใช้วิธีแปลงร่างเป็นรูปลักษณะต่างๆ ได้ตามต้องการ ภูตพลายทั้งสองกลุ่มนี้ มีนิสัยชอบเล่นสนุกสนาน มักมาประชุมกันเพื่อ ร้องรำทำเพลง